ค่ำคืนแห่งศักดิ์ศรีของวงการฟุตซอลอาเซียนได้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดและเปี่ยมไปด้วยความคาดหวัง ศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีประจำปี สองพันยี่สิบห้า เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศซึ่งเป็นการพบกันของสองมหาอำนาจลูกหนังในร่มของภูมิภาคอย่าง อินโดนีเซีย U สิบเก้า และไทย U สิบเก้า เกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันเพื่อแย่งชิงถ้วยแชมป์ แต่คือเวทีพิสูจน์ระบบพัฒนาเยาวชน ความภาคภูมิใจของชาติและอนาคตของฟุตซอลอาเซียนทั้งภูมิภาค ตั้งแต่วินาทีแรกที่นักเตะเดินลงสนาม เสียงเชียร์เสียงกลองและธงชาติที่โบกสะบัดอยู่ทั่วอัฒจันทร์ได้สะท้อนให้เห็นว่าการแข่งขันนัดนี้มีความหมายยิ่งใหญ่เพียงใด ทันทีที่เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ความเร็วและความเข้มข้นก็ปะทุขึ้นในทันที อินโดนีเซีย U สิบเก้า เปิดเกมด้วยพละกำลังและความดุดันตามสไตล์ พวกเขาใช้การเพรสซิ่งสูงบีบพื้นที่เร็วและพยายามตัดเกมของไทยตั้งแต่แดนบน ทุกการเคลื่อนที่เต็มไปด้วยพลังหนุ่ม ขณะที่ไทย U สิบเก้า เลือกเล่นด้วยความนิ่งใช้การต่อบอลสั้นการเคลื่อนที่หาช่องและการประคองจังหวะเกมอย่างมีชั้นเชิง ความแตกต่างของแนวทางการเล่นทำให้เกมช่วงต้นเต็มไปด้วยความมันและการปะทะที่เข้มข้น อินโดนีเซียเป็นฝ่ายได้ลุ้นก่อนจากการยิงไกลหลายครั้ง ลูกยิงแต่ละครั้งเต็มไปด้วยความแรงและความมุ่งมั่น แต่ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมหลายจังหวะ ช่วยให้ทีมยังไม่เสียประตูในช่วงต้นเกม ขณะเดียวกันแนวรับไทยก็ช่วยกันเล่นอย่างมีวินัย ปิดช่องยิงและบีบพื้นที่อย่างเป็นระบบ แม้จะถูกกดดันอย่างหนักแต่ทุกคนยังคงรักษาสมาธิได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อเกมดำเนินไปไทยเริ่มจับจังหวะได้ดีขึ้นการครองบอลเริ่มเป็นของทีมไทยมากขึ้น การเล่นที่ หนึ่งสอง จังหวะทำให้อินโดนีเซียต้องวิ่งไล่และเริ่มเสียพลัง ความใจเย็นและความเข้าใจเกมของนักเตะไทยเริ่มแสดงออกมาอย่างชัดเจน จังหวะสำคัญเกิดขึ้นจากความผิดพลาดเล็กน้อยในแนวรับอินโดนีเซีย บอลหลุดมาถึงตัวรุกไทยที่ตัดสินใจยิงทันที ลูกยิงพุ่งผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปตุงตาข่าย เสียงเฮของแฟนบอลไทยดังกระหึ่ม ประตูนี้ไม่เพียงเปลี่ยนสกอร์แต่ยังเปลี่ยนทิศทางของเกมอย่างสิ้นเชิง หลังจากเสียประตูอินโดนีเซีย U สิบเก้า เพิ่มความดุดันทันทีเกมเริ่มเปิดมากขึ้นมีจังหวะปะทะหนักหลายครั้งความเร็วของเกมเพิ่มขึ้นจนแทบไม่มีช่วงพักหายใจ ไทยต้องถอยลงมาตั้งรับเป็นระยะ แต่ยังคงอาศัยการช่วยกันเล่นเป็นทีม ทุกการสกัดทุกการบล็อกคือการทุ่มเทสุดหัวใจนักเตะไทยวิ่งไม่มีหมดแสดงให้เห็นถึงสภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแกร่งเกินวัย ช่วงท้ายครึ่งแรกอินโดนีเซียเกือบตีเสมอได้จากลูกตั้งเตะที่เล่นกันอย่างเฉียบขาด บอลพุ่งเข้ากรอบด้วยความแรงแต่ผู้รักษาประตูไทยโชว์ปฏิกิริยาระดับโลก ปัดบอลออกไปได้อย่างเหลือเชื่อ จังหวะนั้นกลายเป็นหนึ่งในภาพจำของเกม และเป็นจุดที่สร้างขวัญกำลังใจให้ทีมไทยอย่างมหาศาล เสียงนกหวีดหมดครึ่งแรกดังขึ้นพร้อมสกอร์ที่ไทยยังคงนำอยู่ ความรู้สึกในสนามเต็มไปด้วยความคาดหวังว่าเกมครึ่งหลังจะดุเดือดยิ่งกว่านี้ ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นด้วยความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว อินโดนีเซียปรับแผนการเล่นเน้นเกมรุกมากขึ้นใช้ความเร็วจากริมเส้นและการยิงไกลเข้ากดดันแนวรับไทย ขณะที่ไทยเลือกเล่นอย่างรัดกุม รอจังหวะสวนกลับเร็วเกมในช่วงนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกการครองบอลคือความเสี่ยงทุกการเสียบอลอาจหมายถึงประตู และแล้วช่วงเวลาสำคัญก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อไทย U สิบเก้า ได้จังหวะสวนกลับจากการตัดบอลกลางสนาม การต่อบอลเพียงไม่กี่จังหวะก่อนจบด้วยการยิงอย่างเฉียบคม ส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายเป็นประตูที่สองของทีมไทย เสียงเฮดังลั่นสนามนักเตะไทยดีใจกันสุดเหวี่ยงเพราะประตูนี้คือผลลัพธ์ขององค์การทำงานเป็นทีมอย่างแท้จริง และเป็นการตอกย้ำถึงคุณภาพของฟุตซอลไทยในระดับเยาวชน แม้จะตกเป็นฝ่ายตามอินโดนีเซีย U สิบเก้า ไม่ยอมแพ้ง่ายๆพวกเขาเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่อง เพิ่มความเสี่ยงด้วยการดันผู้เล่นขึ้นสูง และในช่วงท้ายเกมเลือกใช้แผน Power Play ส่งผู้เล่นลงไปเติมเกมรุกเต็มรูปแบบ สนามกลายเป็นพื้นที่แห่งความกดดันสำหรับทีมไทย ทุกจังหวะคือการตัดสินใจที่ต้องแม่นยำ ความพยายามของอินโดนีเซียสำเร็จผลเมื่อพวกเขาสามารถยิงประตูไล่ขึ้นมาได้จากจังหวะ Power Play เกมกลับมาตึงเครียดอีกครั้งสกอร์ที่ขยับเข้าใกล้ทำให้ช่วงเวลาที่เหลือเต็มไปด้วยความดราม่า แฟนบอลทั้งสองฝ่ายลุ้นกันจนแทบหยุดหายใจ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความนิ่งของนักเตะไทย พวกเขาไม่ตื่นตระหนกไม่ถอยหนีแรงกดดัน และยังคงเล่นด้วยวินัยและความเชื่อมั่นในแผนการเล่น ช่วงนาทีสุดท้ายอินโดนีเซียโหมบุกอย่างหนักพยายามยิงทุกจังหวะที่มีโอกาสแต่แนวรับไทยรวมพลังกันอย่างสุดหัวใจ บล็อกทุกลูกยิงทิ้งยิงสกัดและช่วยกันป้องกันอย่างเป็นระบบ เสียงเชียร์ในสนามดังสนั่นจนแทบกลบเสียงนกหวีด ผู้รักษาประตูไทยยังคงโชว์ฟอร์มเหนียวหนึบ เซฟจังหวะสำคัญได้หลายครั้งจนกระทั่งเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น วินาทีนั้นทั้งสนามเหมือนหยุดนิ่ง ก่อนที่เสียงเฮของแฟนบอลไทยจะระเบิดออกมาอย่างสุดพลัง นักเตะไทย U สิบเก้า ล้มลงกับพื้นบางคนกระโดดกอดกันบางคนหลั่งน้ำตาแห่งความดีใจนี่คือผลลัพธ์ขององค์การทุ่มเทการฝึกซ้อมอย่างหนักและความสามัคคีตลอดทัวร์นาเมนต์ แชมป์ฟุตซอลอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่พวกเขาคู่ควรอย่างแท้จริง ชัยชนะในนัดชิงชนะเลิศครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงเพียงถ้วยแชมป์หนึ่งใบ แต่คือการยืนยันถึงความแข็งแกร่งของระบบพัฒนาเยาวชนฟุตซอลไทย ที่สามารถสร้างนักเตะรุ่นใหม่ซึ่งมีทั้งทักษะ เทคนิควินัยและหัวใจนักสู้ในขณะเดียวกันอินโดนีเซีย U สิบเก้า ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและพัฒนาการที่น่ากลัว พวกเขาเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่ง และจะเป็นกำลังสำคัญของฟุตซอลอาเซียนในอนาคต เกมอินโดนีเซีย U สิบเก้า พบไทย U สิบเก้า รอบชิงชนะเลิศครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การแข่งขันหนึ่งนัด แต่คือบทเรียนแห่งความมุ่งมั่น แรงบันดาลใจสำหรับเยาวชนทั่วภูมิภาค และหน้าประวัติศาสตร์อีกหน้าที่จะถูกจดจำไปอีกยาวนาน ในฐานะหนึ่งในเกมฟุตซอลเยาวชนที่เข้มข้น ดุเดือดและเปี่ยมไปด้วยคุณภาพที่สุดของอาเซียน และเป็นหลักฐานชัดเจนว่าฟุตซอลอาเซียนกำลังก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง